ก็เห็นข่าวลือกันมาสักพักหนึ่งละนะครับสำหรับ AMD Ryzen 3 ตัวใหม่รหัส 3300X กับ 3100 นะครับ เป็น CPU 4 core 8 thread บนสถาปัตยกรรม Zen 2 ที่ใช้กระบวนการผลิตที่ 7 นาโนเมตรนะครับ พูดง่ายๆว่าน่าจะเป็น CPU Gaming รุ่นใหม่ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดณเวลานี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ 3300X และ 3100 อยู่ในมือของผมแล้วตรงนี้เลยนะครับ ความแตกต่างของเขาเนี่ยมันก็มีไม่มากนะครับ หลักๆ แล้วตามสเปคเลยนะ ตามสเปคอย่างเดียวนะ ก็คือพวก Boost Clock ก็รายละเอียดเล็กน้อยๆเท่านั้นนะครับ แต่จำนวน core เนี่ยมัน 4 core และ 8 thread เหมือนกัน แต่ถ้าเรามองกันลึกลงไปหน่อยนะครับ ในสถาปัตยกรรมและวิธีการผลิตของเขาจริงๆเนี่ยมันแตกต่างกันพอสมควรเลย 3300X คือ 4 core และก็ 8 thread แท้ แต่ว่า 3100 เนี่ยจะเป็น CPU die แบบคล้ายๆว่า die คู่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ 2 core 4 thread 2 ตัวมาประกบกันทำให้ทั้งคู่เป็น 4 core 8 thread แต่ว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยตัว 3300X ควรจะทำประสิทธิภาพได้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็น die เดียวไม่ต้องเอา 2 die มาคุยกันเหมือนตัว 3,100 นั่นเอง แต่นี่มันเป็นแค่เรื่องทฤษฎีนะครับ ความเป็นจริงเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ทดสอบให้ดู โอเค อย่างแรกเลยนะครับ เปิด CPU Z ขึ้นมานะฮะ เรื่อง speed อะไรไม่ขอพูดนะ เพราะว่า speed มันหาดูได้กันบนเว็บอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจุดสังเกตอย่างเลยนะครับ ก็คือที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ 3,100 คือมันจะเป็นเหมือน 2 die ประกบ แต่ว่าตัว 3,300X เนี่ย มันจะเป็น die ใหญ่เพียง die เดียวนะครับ เพราะฉะนั้น L3 Cache ลองดูดีๆนะครับ รุ่น 3,100 เนี่ย มันจะเป็น 8 เมกคูณ 2 ก็คือ 16 เมกนะครับ แต่ว่าในส่วนของ 3,300X เนี่ย มันจะเป็น 16 เมกอันเดียวนั่นเอง เดี๋ยวมาต่อกับการทดสอบกันเลยนะครับ โปรไฟล์ในการทดสอบตอนนี้ผมไม่ได้เปิดเป็น High Performance แต่อย่างใดนะครับ ผมจะตั้งโปรไฟล์เป็น Power Plan AMD Ryzen Balance นั่นเอง มาส่องสเปคที่ใช้ในการทดสอบวันนี้กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะเมนบอร์ดเป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราใช้ทั้ง 2 CPU บนเมนบอร์ดเดียวกันนะครับ เป็น ASUS TUF Gaming X570 Plus นะครับ ส่วน Memory ที่ใช้เนี่ยเป็น RAM Bus 3600 ขนาด 32 กิกเป็นชุด kit นะ จากทาง G-Skill Trident Z Neo นั่นเอง Windows ที่ใช้จะเป็น Windows 10 Pro เวอร์ชัน1909 นะ ประเดิมอันแรกด้วย Geekbench 5 หรือ Geekbench 5 นะครับ อันนี้เป็น Benchmark แบบ cross platform นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือจะเป็น Desktop x86 x64 ARM อะไรก็สามารถ test ตัวนี้ได้หมด โดยที่ผลออกมาเนี่ยมันจะเป็นคะแนนนะครับ ในส่วนของรุ่น 3,100 Single Core ทำให้ที่ 1,133 และ 3,300X ทำให้ที่ 1,261 ก็จะเห็นว่า core เดี่ยวก็มีประสิทธิภาพแตกต่างกันพอสมควรนะครับ พอขยับขึ้นมาเป็น Multi Core หลาย core นะฮะ ตัว 3,100 ทำให้ที่ 5,086 และ 3,300X ทำให้ที่ 454 ครับ ต่อมาเป็นการทดสอบคล้ายๆประมาณแบบ Cinema 4D นะครับ ด้วยโปรแกรม Benchmark ที่ชื่อว่า Cinebench จะมี R15 และ R20 นะครับ R15 อันแรกก่อนจะเป็นโปรแกรมที่เก่ากว่า Engine เก่ากว่า สเปคเนี่ยไม่บริโภคมหาโหดเท่า R20 นะครับ Single Core ตัว 3100 ทำให้ที่ 176 และ 3300X ทำให้ที่ 196 ส่วน Multi เนี่ยทำให้ที่ 963 และ 1074 นะครับ ก็จะเห็นว่าแตกต่างกันบ้างเหมือนกัน ทางด้าน Cinebench R20 เนี่ยมันก็จะเป็น Engine ที่ใหม่กว่ากินสเปคขึ้นมาหน่อยนะครับ Single Core ของ 3,100 ทำให้ที่ 416 และ 3,300X 486 ส่วน Multi Core เนี่ยอยู่ที่ 2,220 และ 2,461 ฮะ กลับมาที่ CPU Z Benchmark กันบ้างนะครับ อันนี้ก็มีการ test ทั้งแบบ Single Core และ Multi Core นะครับ ตัว 3,100 ทำคะแนน Single Core ได้ที่ 453.7 และ 3,300X 497.9 ทางด้าน Multi Core นะครับ 2,511 กับ 2,714 นะครับ CPU ประมาณนี้ทำ Benchmark ได้ประมาณนี้ถือว่าน่าประทับใจนะครับ เทียบกับพวก CPU ระดับเรือธงในส่วนของ gaming ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วได้อย่างสบายๆ WinRAR Benchmark กันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบความเร็วในการบีบอัดไฟล์หรือว่าแตกไฟล์นะครับ เป็น Benchmark ที่อยู่ในตัวโปรแกรม WinRAR กันเลยนะครับ ลองโหลดมาเล่นดูกันได้นะครับ โดยที่ตัว 3,100 เนี่ยทำคะแนนนะครับ อันนี้จะเป็นความเร็วหน่วยกิโลไบต์ต่อวินาทีนะ 1134 นะครับ และตัว 3300X ทำได้ที่ 15,784 ตรงนี้ก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันก็แตกต่างกันอยู่มากพอสมควรเลยนะ มาดูการ encode X265 บ้างนะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรม benchmark จากเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง HardwareBot นั่นเองนะครับ มีความละเอียด 2 แบบก็คือ Full HD นะครับ 1080p กับ 4K 2160p นั่นเองนะครับ Full HD ก่อนนะฮะ 32.24 กับ 35.78 นะครับ พอเป็น 4K เนี่ยจะเห็นว่าอยู่ที่ 7.449 และ 8.194 นะครับ ประสิทธิภาพทั้งคู่เนี่ยผมแนะนำว่าการใช้งานควรจะอยู่ใน range ของ Full HD มากกว่า PC Mark 10 PC Mark 10 กันบ้างนะครับ อันนี้ดูง่ายๆ อ๋อ เป็นคะแนนนะครับ คะแนนอยู่ที่ 5,834 กับ 6,406 ฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะสงสัยมากเลยนะครับ ก็คือการวาง die ภายในมันแตกต่างกัน อุณหภูมิความร้อนในช่วง full load ที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันแตกต่างกันไหมนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ย heat sink ติดกล่องมา มันจะเป็น heat sink แบบตัวบางนะครับ ก็เป็น Wrath Stealth Cooler นั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าเดิมๆมันก็เอาอยู่นะครับ โดยที่ช่วง full load เนี่ยทั้งคู่เลยนะอุณหภูมิเท่ากันที่ 83 องศาเซลเซียส ซึ่ง 83 องศาตรงนี้มันเป็นการ test บน test bed ในห้องที่อุณหภูมิประมาณ 29 องศานะครับ ไม่ได้มีการเปิดแอร์แต่อย่างใด ถ้าคุณเอาไปใส่ในเคส หรือว่าเปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยอุณหภูมิก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเหมือนกัน การบริโภคพลังงานก็ไม่ได้แตกต่างกันเช่นกันนะครับ ในช่วง idle เนี่ยตัว 3,100 เนี่ยอยู่ที่ 57 นะครับ และ full load ที่ 126 ส่วน 3,300X idle อยู่ที่ 64 แล้วก็ full load ที่ 24 นะครับ โดยรวมก็ตัวเลขประมาณนี้เวลาใช้งานมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เพราะว่ามีสวิงขึ้นประมาณ 5-6 วัตต์ตลอดเวลาอยู่แล้ว เรื่องราคาก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ ผมยังไม่สามารถบอกได้ เพราะว่าณเวลาที่ผมถ่ายเนี่ย Product ตัวนี้มันยังไม่เปิดตัวนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะครับทั้ง 2 ตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องรอดูราคาในประเทศไทยเองนะครับ ซึ่งผมได้ทดสอบให้ดูไปแล้วนะครับ ความแตกต่างประมาณนี้เทียบกับความแตกต่างของราคาที่คุณมองอยู่ตรงนี้มันคุ้มค่าหรือเปล่า ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกัน นอกจาก CPU ราคาประหยัดราคาคุ้มค่าแล้วนะครับ ทาง AMD ยังมีการเปิดตัวเมนบอร์ดชิปเซตใหม่ ซึ่งหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ B550 นั่นเองนะครับ อัปเกรดขึ้นมาจาก B450 นะครับ อัปเกรดยังไง หลักการแรกเลยนะครับ B450 เนี่ย AMD เขาไม่การันตีว่าสามารถใช้ PCI Express 4.0 ได้ 100% นะครับ ถึงแม้บางผู้ผลิตเมนบอร์ดเขาจะมีการอัพ BIOS ให้ใช้ได้ก็ตาม แต่ว่าสำหรับ B550 เนี่ยทาง AMD การันตีว่าใช้ PCI Express 4.0 ได้ 100%นั่นเอง ทีเนี้ยมันต่างกับ X570 ยังไงนะครับ Uplink นะฮะ Uplink ของตัว B550 เนี่ยมันยังคงเป็น Gen 3 แต่ว่า X570 เนี่ยยังคงเป็น Gen 4 นะครับ ถามว่ามันสำคัญไหมสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ถ้าคุณไปมองแค่คุณต้องการใส่การ์ดจอที่มันเป็น Gen 4 แล้วก็ Storage SSD ที่มันเป็น Gen 4 แค่นี้ผมว่า B550 ก็น่าสนใจแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการ I/O เพิ่มเติมอะไรต่างๆ ที่มันผ่านชิปเซ็ตและต้องการเป็น Gen 4 ด้วยเนี่ยพอร์ตอะไรต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ X570 อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่สำหรับผมมองว่าถ้าคุณใช้งานทั่วไป B550 ตอนนี้น่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามากกว่าแล้ว